ทับทิมกาลภักดีอายุ82 ปี เฮ็ดจักสาน เท้าแล้วไปเฮ็ดให้เฮ็ดนาบ่ไหว เลยมาจักสาน สานกระบุงสานกระตาสานข้องสานใส สานทุกอย่างนะ เฮ็ดไว้แล้วก็ขายพอได้ขายพอได้ทำบุญทำทาน พอได้ข้อลูกข้อหลาน บุงก็ ตัดไม้ไผ่มา
ไม้ไผ่สีสุก ทำแล้วเขาว่าชื่อมันคนโบราณเขาบอกมาว่าชื่อมันเป็นมงคล แล้วเวลาเราจะตัดมาทำ เราต้องเลือกวันด้วย ไมาอย่างนั้นมอดมันจะกวน ถ้าเดือนคู่ก็ให้ตัดวันขี้ถ้าเดือนขี้ก็ให้ตัดวันคู่ไง ที่โบราณเขากล่าวไว้นะ
ที่ตอกตังเนี้ย ใส่ไม้สองปอง ใส่ไม้สองปองแล้วก็บัดนี้ตอกซ่านกับใส่เป็นตอกแบนแบนเส้นน้อยกว่าตอกตัง พอซ่านแล้วก็ใส่ตอกไผ่ ต้องซ่านแบบนี้ฮะก่อนเนี่ย แล้วเอาตอกให้มันทอกัน นับปะ ข้างละจักคูจักคูอย่างเงี้ย เดี๋ยวลูกน้อยลูกใหญ่ถ้าเอาลูกใหญ่ก็เอาลายคูนั่นนับแบบเนี้ย1 2 3 4 5 6 7เนี่ย อันนี้ครั้งละ7คู เนี่ย ครั้งนี้ก็7ครั้งนี้ก็7นี่ก็7คือกันเบิด ถ้าบ่เฮ็ดอย่างหัน มันจะใส่ตอกไผ่บ่เป็นลาย มันจะลงวางกันเบิดมันบ่สวย กระตางวง กางวง เราไม่กวดกระทักได้อีเอาอันสั้นอันยาว การมะพร้าว ขายอันละ50 บาท อันน้อยก็40 บาท